นี่คือเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการเลือกตั้งทั่วไปพ.ศ. 2566 จังหวัดราชบุรี ที่เลือกตั้งหน่วยที่ 1 ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมือง เขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดราชบุรีอาคารโดมกีฬาวัดเขาวัง บริเวณด้านนี้ก็จะเป็น รายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็พรรคนะครับตัวนี้นะ ครับบริเวณตรงนี้คือตรวจรายชื่อนะครับถือบัตรนะครับจดลำดับเลขที่นะ ครับก็จะมีนะครับผู้ลงคะแนนบลงเลือกตั้งนะฝ่ายรับพิมพ์บัตรก็จะตรวจรายชื่อนะ รายชื่อถือบัตรนะครับ หลังจากนั้นก็จะไปรับนะครับเลือกตั้งสมาชิกนะครับแล้วก็เลือกตั้งพรรคนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะ หีบบัตรเลือกตั้งนะครับบริเวณด้านนี้เข้าคูหานะ ตอนนี้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับบริเวณด้านนี้นะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดฝ่ายรักษาความปลอดภัยนะครับ